เสลน้ำบ่อาบเด้เว้าสู่ฟังข่อยอายุห้าสิบสองปีข่อยมากินอันจั่งซี้ขนมวงขนมหวานหรือว่าข่อยเฮ็ดคลิปกินตำบักกอเออกินพวกโซดอกโซเดี่ยมหลายๆแบบเนี่ยข่อยกินแบบนี้นะร่างกายข่อยเนี่ยมันสิเมื่อยมันสิเพลียมันสิล้าปวดหัวรู้สึกว่าเหนื่อยเพลียล้าล้าล้าวัยสี่สิบห้าสิบปีเบิ่งอาหารการกินเฮาเด้ออันนี้ข่อยกินผักนะข่อยกลับมากินผักนะร่างกายข่อยมันสิมีความสุขมันจะฟื้นฟูได้ไวหัวปวดหัวเนี่ยก็จะหายไวอันนี้คือร่างกายข่อยข่อยได้จับจุดร่างกายข่อยได้ว่าข่อยสายผักแต่ข่อยกินโปรตีนวันละห้าสิบกรัมมื้อละสองสองสองสาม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 ปวดหัวเนี่ยมันจะหายไวระบบร่างกายเฮาสมดุลไวบ่เมื่อยบ่เพลียบ่ล้าระดับเซลล์บูรณาการเซลล์โปรตีนเราต้องเลือกโปรตีนกินค่ะต้องหาโปรตีนกินวัยสี่สิบห้าสิบต้องทานโปรตีนสมองเนี่ยมันจะคมชัดกว่าเก่าเซลล์ทุกเซลล์เขาเขาไม่เหนื่อยเขาไม่ล้าเขาไม่เพลียกินโซเดี่ยมไปหลายเมื่อยเฒ่าไว้นำมันจะเกลี่ยขนมกินตัวเนี้ยผิวหน้าก็กระชับผิวหน้าก็สวยโปรตีนผิวพรรณลื่นปึ๊ดลื่นปึ๊ดอันนี้เป็นรสชาติอะโวคาโดข้าวกล้องถั่วเหลืองบรอกโคลีกีวีมันมันนุ่มๆอร่อยเหมือนอะโวคาโดคืออะโวคาโดมันละมุนกินเพื่อสุขภาพพี่น้องเฮาจิกินให้ร่างกายเฮากินไปกินมามันก็ชินกินของจังเสียมันบ่เมื่อยร่างกายเฮาน่ะมันไม่หนักมันไม่ได้หอบของหนักๆจังซี่และต้องพักกินผักต้องสองอาทิตย์ทุกอย่างจะ confirm ไว้สี่สิบห้าสิบปี ดูแลเจ้าของเด้อ เดินทางสุขภาพไปด้วยกัน อยากก็อยากก็ต้องกิน ถ้ากินยาเนี่ยขี้คร้านกินพร้อมกินยาโอ้ยเมื่อย